วันพฤหัสบดีที่ 25 เมษายน 2567 คุณบุญศักดิ์ เกียรติจรูญเลิศ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Kumwell Corporation จำกัด มหาชน เป็นประธานกล่าวเปิดงานสัมมนาที่มีการบรรยายในหัวข้อ การป้องกันฟ้าผ่าสำหรับเสาสื่อสาร และสถานีสื่อสาร โดยมีทีมวิศวกรของ Kumwell เป็นวิทยากร ณ ศูนย์การเรียนรู้ Kumwell Academy ซึ่งนำเสนอตั้งแต่มาตรฐานระบบป้องกันฟ้าผ่าสำหรับระบบโทรคมนาคม ITUT การออกแบบระบบรากสายดินโดยคำนึงถึงค่าความยาวประสิทธิผล การออกแบบระบบป้องกันฟ้าผ่า และการลดผลกระทบจากฟ้าผ่าสำหรับ RBS การออกแบบระบบป้องกันเสิร์ชและการเลือกใช้ SPD สำหรับมาตรฐาน IEC 61643 และการประยุกต์ใช้ SPD สำหรับเสาสื่อสาร ตลอดจน Case Study แนวทางการแก้ไขปัญหา การปรับปรุงเสาสื่อสารและสถานีสื่อสาร ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากจากหน่วยงานทั้งทางภาครัฐและเอกชนทุกภาคส่วน โดยบริษัทในฐานะองค์กรแม่ข่ายสภาวิศวกร สามารถมอบคะแนน CPD จำนวน 7 หน่วยกิต ให้แก่สมาชิกสามัญสภาวิศวกร เพื่อใช้ในการทดสอบเลื่อนระดับวิชาชีพทางวิศวกรรม
ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์มากครับจากความรู้ที่มีเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็มาจากมหาวิทยาลัย แต่วันนี้ก็จะได้ความรู้ที่มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมื่อก่อนเราจะรู้เรื่องแค่เรื่องของ ground resistance แต่วันนี้ก็ได้รู้จักเรื่องของ ground impedance นะครับรู้จักเรื่อง reflective ที่เป็นในเรื่องของ สามารถ ที่ทำให้การป้องกันระบบได้ดีกว่าเดิม ที่เรามองแค่เรื่องของ ground resistance นะครับแล้วก็ในส่วนของ SPD ก็เป็นการอธิบายได้ดี เพราะว่าที่ผ่านมาก็เคยได้ฟังมาหลายที่แล้ว แต่ที่นี่จะอธิบายได้ดีมากนะครับ แล้วก็เห็นภาพครับ
Kumwell มุ่งมั่นที่จะสร้างคุณค่าด้านความปลอดภัย ด้วยการส่งมอบโซลูชันที่ล้ำสมัย และนวัตกรรมที่ผ่านการวิจัยพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์ Kumwell จะเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนที่ช่วยให้สังคมของเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สามารถติดตามการสัมมนาครั้งต่อไป ได้จากทุกช่องทางของ Kumwell